พระไตรปิฎกเล่มที่ 27 พระสุตตันตปิฎก ได้เล่าถึง จัมเปยยะนาคราชต้องการบำเพ็ญตบะเพื่อจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์ จัมเปยยะนาคราชก็คือเป็นชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้า ในบท พระวินัยปิฎกสุตตันตปิฎกได้กล่าวว่า เป็นบทที่ พระเจ้าอุคเสนเนี่ยได้คุยกับ ชายาของนาคจัมเปยยะ ซึ่งนางนาคกัญญาก็คือ ชายาคู่บุญของพระพุทธเจ้านั่นเอง ท่านเป็นใครงามผ่องใสดุจ สายฟ้า และอุปมาเหมือนดาวประจำรุ่ง เราไม่รู้จักท่านว่าเป็นเทวดาหรือคนธรรพ์หรือหญิงมนุษย์ ข้าแต่ มหาราชาหม่อมฉันหาใช่เทวดาคนธรรพ์หรือหญิงมนุษย์ไม่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันเป็นนางนาคกัญญา อาศัยเหตุแห่งหนึ่งจึงได้มายังพระนครแห่งนี้ เพราะก่อนหน้านี้พระเจ้าอุคเสนเนี่ยได้รับบริจาคทรัพย์สมบัติมหาศาลจาก จัมเปยยะนาคราช ซึ่งพระเจ้าอุคเสนเนี่ยในอนาคตเนี่ยก็จะไปเกิดเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า ดูก่อนนางนาคกัญญาท่านมีอาการเหมือนคนมีจิตฟั่นเฟือน มีอินทรีย์อันเศร้าหมอง หยาดน้ำตาไหลออกจากเบ้าตาทั้งสองของท่าน อะไรของท่านหายหรือว่าท่านปรารถนาอะไรจึงได้มาในเมืองนี้ เชิญท่านบอกเถิด ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมประชาชน มหาชนเขาเรียกร้องสัตว์ใดว่า อุรัคชาติผู้มีเดชสูง มหาชนเขาเรียกร้องสัตว์นั้นว่านาค บุรุษคนนี้ จับนาคนั้นมาต้องการเลี้ยงชีพ นาคนั้นแหละเป็นสามีของหม่อมฉัน ขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณา โปรดปล่อยนาคนั้นเสียจากที่คุมขังเถิดเพคะ ซึ่ง พระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือถูกพรานเป็นพราหมณ์ จับขึ้นมาเป็นแสดงโชว์ ซึ่ง พราหมณ์คนนี้ก็เป็น พระเทวทัตในอนาคตน่ะ ซึ่งเหมือนแบบ จองกรรมกันมาหลายชาติ ดูก่อนนางนาคกัญญานาคราชนี้ประกอบไปด้วยกำลังอันแรงกล้าไฉนจึงมาถึงเงื้อมมือ ของชายวณิพกได้เล่า เราจะใคร่รู้ถึงการที่นาคราชถูกกระทำจนถูกจับมาได้ ขอจงบอกความนั้นแก่เราเถิด แท้จริงนาคราชนั้นประกอบด้วยกำลังอันแรงค่า ประกอบด้วยกำลังอันแรงกล้า พึงทำแม้นครให้เป็น พระสมธุลีได้ก็คือสามารถทำให้พระนครเนี่ยไหม้ได้แต่เพราะนาคราชนั้นเคารพนบนอบธรรมะฉะนั้นจึงได้บากบั่นบำเพ็ญตบะ ข้าแต่พระราชานาคราช อธิษฐานรักษาอุโบสถในดิถีที่14และดิถีที่15นอนอยู่ใกล้ทางสี่แพร่งบุรุษหมองูจับนาคราชนั้นมาต้องการเลี้ยงชีพนาคราชนั้นเป็นสามีของหม่อมฉันขอพระองค์ได้ทรงกรุณาโปรดปล่อยนาคราชนั้นจากที่คุมขังเถิดเพคะ สนมนารีถึง 16,000 นางล้วนสวมใส่กุณฑลแก้วมณีบันดาลวารีเป็นห้องไสยาสน์แม้สนมนารีเหล่านั้นก็ยึดถือนาคราชนั้นเป็นที่พึ่ง ขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดปล่อยนาคราชนั้นโดยธรรมปราศจากกรรมอันสาหัสเถิด ด้วยบ้านสวย100บ้านทอง100แท่งและโค100ตัว ขอนาคราชผู้ต้องการบุญ จงเหยียดกายตรงเที่ยวไปจงพ้นจากที่คุมขังเถิดเพคะ เราจะปล่อยนาคราชนี้ไปโดยธรรมปราศจากกรรมอันสาหัส ด้วยบ้านสวย100บ้านทองคำ100แท่งโค100ตัวนาคราชผู้ต้องการบุญจงเหยียดกายเที่ยวไปจงพ้นจากที่คุมขัง ดูก่อนนายพรานฉันจะให้ทอง100แท่ง กุณฑลแก้วมณีราคามาก บัลลังก์สี่เหลี่ยมสีดังดอกผักตบภรรยารูปงาม2คนและโค อุสุภะ100ตัวโคอุสุภะก็คือโคน้ำนม แก่ท่านขอนาคราชตัวต้องการบุญจงเหยียดกายเที่ยวตรงไปจงพ้น จากที่คุมขังเถิดข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมประชาชน แม้จะมิทรงพระราชทานสิ่งไรเลยเพียงแต่รับสั่งให้ปล่อยเท่านั้นข้าพระพุทธเจ้าก็จะปล่อยนาคราชนั้นจากที่คุมขังทันที ขอนาคราชตัวต้องการบุญจงเหยียดกายตรงเที่ยวไป จงพ้นจากที่คุมขังเถิด จัมเปยยนาคราชหลุดพ้นได้แล้วจึงกราบทูลพระราชาว่าข้าแต่พระเจ้ากาสิกราชข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายบังคมพระองค์ ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงผดุงกสิรัฐให้รุ่งเรืองข้าพระพุทธเจ้าขอถวายบังคมพระองค์ข้าพระพุทธเจ้าประนมอัญชลีแด่พระองค์ ขอเชิญเสด็จทอดพระเนตรนิเวศของข้าพระพุทธเจ้าเถิดพระเจ้าค่ะ ดูกรนาคราชแท้จริงคนทั้งหลายเขากล่าวถึงเหตุที่มนุษย์จะพึงคุ้นเคยกับอมนุษย์ว่าพึงคุ้นเคยกันได้ยากก็ถ้าท่านขอร้องเราถึงเรื่องนั้นเราก็อยากจะไปดูนิเวศของท่าน ข้าแต่พระราชาถึงแม้ว่าลมจะพัดพึงภูเขาไปก็ดีพระจันทร์และพระอาทิตย์จะพึงเผาผลาญแผ่นดินก็ดีแม่น้ำทุกสายพึงไหลทวนกระแสก็ดีถึงกระนั้นข้าพระพุทธเจ้าก็จะไม่กล่าวคำเท็จเลยข้าแต่พระราชาท้องฟ้าจะทำลายไปทะเลจะเหือดแห้งไปมหาปัตตภีนามว่าภูตาททานและพระสุนทราจะพึงม้วนได้เมรุบรรพตอันหนาแน่นด้วยศิลาจะพึงถอนไปจากรากถึงกันนั้นข้าพระพุทธเจ้าจะไม่กล่าวคำเท็จเลยดูกรนาคราชแท้จริงคนทั้งหลายค่ะเขากล่าวถึงเหตุที่มนุษย์จะพึงคุ้นเคยกับอมนุษย์ว่า พึงคุ้นเคยกันได้ยาก ก็ถ้าท่านขอร้องเราถึง เรื่องนั้นเราก็อยากไปดูนิเวศของท่าน ท่านเป็นผู้มีพิษร้ายแรงยิ่งมีเดชมากทั้งโกรธง่าย ท่านหลุดพ้นจากการคุมขังไปได้ก็เพราะเหตุแห่งเราท่านควรจะรู้คุณที่เราทำให้แก่ท่าน ข้าพระพุทธเจ้าถูกคุมขัง ใน กระโปรงเกือบจะถึงความตายจากไม่รู้จัก อุปการะคุณที่พระองค์ทรงกระทำแล้วเช่นนั้นก็ขอให้ข้าพระพุทธเจ้าจงหมกไหม้อยู่ในนรกอันแสนไร้กาจอย่าได้รับความสำราญกายสักหน่อยหนึ่งเลย คำปฏิทานของท่านนั้นจงเป็นคำสัตย์จริง ท่านอย่าได้มีความโกรธอย่าผูกไว้อันหนึ่งขอสุบรรณทั้งหลายจงละเว้นนาคสกุลของท่านทั้งมวล เหมือนไฟในฤดูร้อนฉะนั้นข้าแต่พระองค์ผู้เป็น จอมประชาชนพระองค์ทรงเอ็นดูนาคสกุลเหมือนมารดาผู้เอ็นดูบุตรคนเดียวผู้เป็นสุดที่รักฉะนั้น ข้าพระพุทธเจ้ากับนาคสกุลจะขอกระทำเวยวะ ติกกรรมอย่างยอดยิ่งแด่พระองค์ เจ้าพนักงานรถจงตระเตรียมราชรถอันงามวิจิตรจงเทียมอัสดรอันเกิดในกัมโพชรัฐซึ่ง ฝึกหัดอย่างดีแล้วและเจ้าพนักงานช้าง จงผูกช้างตัวประเสริฐทั้งหลายให้งามไปด้วยสุวรรณหัตถาภรณ์เราจะไปดูนิเวศของพญานาค พนักงานเพลีตะโพนบันเดาะและแต่สังของพระเจ้าอุคเสนราชมาพร้อมหน้ากัน พระราชาทรงแวดล้อมด้วยสนมนารีเสด็จไปในท่ามกลางหมู่สนมนารี งามสง่ายิ่งนัก พระเจ้ากาสีวัฒนราชได้ทอดพระเนตรเห็นภูมิภาคอันงามวิจิตรลาดแล้วด้วยทรายทองทั้งสุวรรณปราสาท ก็ปูลาดไปด้วยแผ่นกระดานแก้วไพฑูรย์ พระองค์เสด็จเข้าไปสู่นิเวศของจัมเปยนาคราชอันประดับประดาแล้วงามโอภาสดุจแสงอาทิตย์มีรัศมีดังสายฟ้าในกลุ่มเมฆ พระเจ้ากาสิกราชทรงทอดพระเนตรจนทั่วนิเวศของจัมเปยนาคราชอันดาดาษไปด้วยลุกขชาติ นานาชาติหอมฟุ้งไปด้วยกลิ่นทิพย์ต่างๆเมื่อพระเจ้ากสิกราชเสด็จเข้าไปนิเวศของจัมเปยนาคราชทิพยดนตรีก็บรรเลงและเหล่านางนาคกัญญาต่างฟ้อนรำขับร้องถวายพระเจ้ากาสิกราชพระเจ้ากาสิกราชเสด็จขึ้นนิเวศซึ่งมีหมู่นางนาค กัญญาตามเสด็จ ทรงพอพระทัยประทับนั่งบนแท่นทองอันมี พนัก ไล้ทาด้วยแก่นจันทิพย์ พระเจ้ากาสิกราชนั้นครั้นเสวยสมบัติและทรงรื่นรมอยู่ในนาคพิภพนั้นแล้วได้ตรัสถามจำเปยยะจริงๆแล้วพระเจ้ากาสิกราชก็คือพระเจ้าอุคเสนนั่นแหละ แต่ว่าพระเจ้าอุคเสนน่ะ ครองเมืองกาสิกราชก็เลยเรียกเป็นพระเจ้ากาสิกราชได้คือมีหลายชื่อ เรียกตามชื่อเมืองที่ปกครอง พระเจ้า กาสิกราชได้ตรัสถามจัมเปยยะนาคราชว่าวิมานอันประเสริฐของท่านเหล่านี้ มีรัศมีดังพระอาทิตย์งามผุดผ่องวิมานเช่นนี้ ไม่มีมนุษย์โลกดูกรพญานาคราช ท่านบำเพ็ญตบะธรรมเพื่ออะไรนางนาคกัญญาเหล่านั้นล้วนสวมใส่กำไลทองนุ่มห่มเรียบร้อย มีนิ้วมือกลมกลึงฝ่ามือฝ่าเท้าแดงงามผิวพรรณไม่ทราม พากันยก ทิพยปานะถวายให้พระองค์ทรงเสวย เหล่านารีเช่นนี้จะได้มีอยู่ในโลกมนุษย์ก็หาไม่ ดูก่อนพญานาคราชท่านบำเพ็ญตบะธรรมเพื่ออะไร อันหนึ่งมหานาทีอันชุ่มชื้นดาษดื่นไปด้วยปลาที่มีเกล็ดนานาชนิดมีนกเงือกร่ำร้องอยู่อึ่งมีท่าทีล่ำราบเรียบ แม่น้ำเช่นนี้ จะมีอยู่ในโลกมนุษย์ก็หาไม่หมายความว่า สวยงามมากแม่น้ำก็สวยงามมีอึ่งมีนกเงือกมีปลา ดูก่อนพญานาคท่านบำเพ็ญตบะธรรมเพื่อประโยชน์อะไร ฝูงนกกระเรียนฝูงนกยูงฝูงหงส์ ฝูงนกดูว่าวทิพย์ ร่ำร้องเสียงไพเราะจับใจต่างก็โผผินบินจับอยู่บนต้นไม้ทิพยสกุณาเช่นนี้จะได้มีในโลกมนุษย์ก็หาไม่ ดูก่อน พญานาคราชท่านบำเพ็ญตบะเพื่อประโยชน์อะไรต้นมะม่วงต้นสาละหมากเม่าควายต้นหว้าต้นราชพฤกษ์และแคฝอย ผลิดอกออกผลเป็นพวงพวง ทิพยลุกขชาติเช่นนี้ก็ได้มีอยู่ในโลกมนุษย์ก็หาไม่ ดูก่อนพญานาคราชท่านบำเพ็ญตบะธรรมเพื่ออะไรอันหนึ่งทิพยสุคนรอบๆสระโบกขรณีเหล่านี้ หอมฟุ้งอยู่เป็นนิจ ทิพยสุคนเช่นนี้ จะได้มีอยู่ในโลกมนุษย์ก็หาไม่ดูก่อนพญานาคราชท่านบำเพ็ญตบะธรรม เพื่อประโยชน์อะไร ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมประชาชนข้าพระพุทธเจ้าบำเพ็ญตบะธรรมเพราะเหตุแห่งบุตรทรัพย์หรือแม้เพราะเหตุแห่งอายุก็หาไม่แต่เพราะข้าพเจ้าปรารถนากำเนิดเป็นมนุษย์ฉะนั้นจึงได้บากบั่นบำเพ็ญตบะธรรม ท่านมีดวงเนตรแดงมีรัศมีส่องแสงสว่าง ประดับตกแต่งแล้วปงเกศาและมัดสุเหล่ามัดสุแล้วก็คือมัดผมอะ ประพรมด้วย จรุนจันแดงฉายแสงไปทั่วทิศ ดั่งคนธรรมราชนั้นท่านเป็นผู้ประกอบด้วยเทวฤทธิ์มีอานุภาพมาก เพียบพร้อมไปด้วยสัพพกามลมดูก่อนพญานาคราชเราขอถามเนื้อความนี้กับท่าน มนุษย์โลกประเสริฐกว่านาคพิภพนี้ด้วยเหตุใด ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมประชาชน เว้นมนุษย์โลกเสียแล้วความบริสุทธิ์หรือความสำรวมย่อมไม่มีเลยข้าพุทธเจ้าบำเพ็ญตบะธรรมด้วยตั้งใจว่า เราได้กำเนิดมนุษย์แล้วเราจะทำที่สุดแห่งชาติและ มรณะได้ ชนเหล่าใดมีปัญญาเป็นพหูสูตตึกตองเหตุการณ์ถี่ถ้วนมาก ชนเหล่านั้นควรคบหาแท้ทีเดียวดูก่อนพญานาคราชเราได้เห็นนางนาคกัญญาทั้งหลายของท่านแล้วและตัวท่านแล้วจักทำบุญให้มาก ชนเหล่าใดมีปัญญาเป็นพหูสูตตรึกตรองเหตุการณ์ถี่ถ้วนมากชนเหล่านั้นควรคบหาแท้ทีเดียวข้าแต่พระมหาราชาพระองค์ได้ทอดพระเนตรแห่งนางนาคกัญญาและตัวข้าพระพุทธเจ้าแล้ว ขอจงทรงบำเพ็ญบุญให้มากเถิด กองเงินและกองทองของข้าพระพุทธเจ้านี้มากมายสูงประมาณเท่าต้นตาลพระองค์จงรับสั่งให้ราชบุตร ขนไปจากนาคพิภพนี้และจงรับสั่งให้สร้างพระราชวังด้วยทองคำ ให้สร้างกำแพงด้วยเงินเถิดนี้ กองแก้วมุกดาอันเจือปนด้วยแก้วไพฑูรย์ 5,000 เล่มเกวียน พระองค์จงสั่งให้ราชบุรุษ ขนไปจากนาคพิภพนี้ แล้วให้ราชลงณภูมิภาค ภายในพระราชฐานภูมิภาคภายในพระราชฐานก็จักปราศจากเปลือกตมและละอองธุลี ข้าแต่พระราชาผู้ประเสริฐผู้ทรงพระปรีชาอันล้ำเลิศขอพระองค์โปรดเสวยราชสมบัติ ครอบครอง พระนครพาราณสีอันมั่งคั่งสมบูรณ์สง่างามล้ำเลิศดุจทิพยวิมานเห็นปานชนี้เถิดพระเจ้าข้า จบจำเปยชาดกที่10เนื้อความพระไตรปิฎกเล่มที่27บรรทัดที่ 8,706 ถึง 8,841 เว็บ 84,000 org จบแล้วนะคะ ซึ่ง คือคนสมัยก่อนเวลาเขาเขียนแบบ คือคนสมัยก่อนเวลาเขาเขียนบันทึกอะไรพวกเนี้ย เขาจะชอบเขียนเป็นแบบอย่างเงี้ย <laughs> เขียนเป็นแบบ ภาษาโบราณโบราณอะคือ คนที่เคยอ่านพวกรามเกียรติ์หรืออ่านพวกโคลงกลสมัยก่อนอะ จะเข้าใจ แต่ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่อะ จะงง แต่ถ้าเป็นเด็กรุ่นก่อนอะที่ว่าเคยชินกับลิเกหรือว่า บทกลอน หรือว่าโคลงอะไรพวกเนี้ย คือเขาก็จะฟังเข้าใจ ได้ จริงๆแล้วเนี่ย เมืองที่พระเจ้าอุคเสนน่ะปกครองอ่ะก็เป็นเมืองที่อยู่ใกล้ๆกับนาคพิภพ ก็อยู่ติดกันนั่นแหละ ก็คือบริเวณนั้นน่ะก็คืออยู่คนละมิติไง มันอยู่คนละมิติอ่ะ ทรัพย์สมบัติในนาคโลกเนี่ยอยู่คนละมิติกับโลก แต่ว่าด้วย พระพุทธเจ้าอ่ะที่ เกิดเป็นจัมเปยยะนาคราชเนี่ยต้องการที่จะถวายทรัพย์สินน่ะ จำนวนมากอ่ะให้กับพระเจ้าอุคเสนน่ะ ก็เลยทำให้ทรัพย์สินที่อยู่ในนาคโลกเนี่ยสามารถขึ้นมาบนโลกได้ ทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะมันอยู่กันคนละมิตินะมันเหมือนโลกกับมันเหมือนโลกเนี่ยเป็นภพซ้อนภพกับอีกโลกหนึ่งอ่ะเหมือนโลกมนุษย์เนี่ย ก็จะอยู่คนละโลกกับนาคโลก การที่มนุษย์คนนั้นอ่ะจะสามารถไปยังนาคโลกได้เนี่ยก็คือว่าพญานาคเนี่ยจะต้องพาไป การที่ทรัพย์สมบัติในดินเนี่ยหรือในนาคโลก ทรัพย์สมบัติในนาคโลกจะขึ้นมายังมนุษย์โลก มนุษย์โลกคือโลกมนุษย์ได้เนี่ยก็ต้องด้วยอิทธิฤทธิ์ของพญานาคตนนั้นเนี่ย ยอมให้ นะคะ เพราะว่าจริงๆจริงๆแล้วมันอยู่คนละมิติกันน่ะมันเหมือนต่างดาวอ่ะเหมือนดาวของโลก เหมือนดาวโลกกับดาวของพวกนาคอ่ะ อยู่คนละโลกกันน่ะ มันเหมือนดาวโลกก็เป็นดาวโลก คือมันเหมือนกับเป็นโลกอีกโลกหนึ่งอะที่ว่ามันมีประตูมิติเชื่อมกันได้ มันเหมือนกับว่าเราอยู่ในโลกมนุษย์ แต่ว่าโลกมนุษย์เนี่ยสามารถเชื่อมต่อไปยังมิติต่างๆได้ แต่มนุษย์เนี่ยไม่ได้ว่าจะสามารถเดินทางไปยังมิติต่างๆได้โดยง่าย มันจะต้องมี พลัง มันจะต้องมีคนพาไป นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ค่ะ